ช่วงโควิดนะครับ มีเวลาว่างเยอะ ตอนนี้ก็เช็คสุขภาพแบตเตอรี่นะครับ ใส่กับรถยนต์มา ปีกว่าๆแล้วครับ ปีประมาณสองเดือน ใส่แค่นี้นะครับ มี อ่า Active Balance แล้วก็แบตเตอรี่ระบบ สิบสอง โวลต์ แต่ก้อนนี้เป็น หนึ่งร้อยห้า แอมป์ ตอนนี้รื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เปลี่ยนแล้ว เดินสายไฟเป็นสายซิลิโคน เดินสายไฟในรถใหม่นะครับ เป็นสายซิลิโคนใหม่ด้วย นะครับ เดินมาไดสตาร์ทนะครับ เครื่อง สามพัน นะครับ โตโยต้า ดี โฟร์ ดี สามพัน ซีซี นะครับ วัด ซี ซี เอ ก่อน ได้เท่าไหร่เอ่ย ซี ซี เอ อ่า สิบสามจุดหก โวลต์ สี่ โอห์มกว่านะครับ สี่ มิลลิโอห์มนะครับ อ่า ซี ซี เอ ได้แปดร้อยกว่านะครับ อ่า เมื่อเช้าตอนที่ไม่ได้ลงกล่องนะครับ วัดจากขั้วแบตเลยได้พันกว่า ซี ซี เอ แต่นี้ผ่านสายผ่านอะไรมาเรียบร้อยแล้วก็เหลือแค่นี้ครับ ซี ซี เอ อ่ะ เดี๋ยวลองสตาร์ทดูครับ โอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะวัดกระแส ในการชาร์จแล้วก็วัดโวลต์ อ่าว่าตอน มันชาร์จเนี่ยแรงดันมากี่โวลต์ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอามิเตอร์แป๊บนึงนะ สามจุดห้าอ๋อนี่ ไปผมเสีย มาดูโวลต์จากตรงนี้ก็ได้นะครับ ลืมไป <laughs> โอ้สองพันรอบ สองพันห้า โอเคนะครับแรงดันไม่เกิน สิบสี่จุดสอง นะครับ เดี๋ยวดูกระแสในการชาร์จอีกทีนะครับว่ากระแสชาร์จที่เท่าไหร่ เร่งเครื่องครับ เอาละครับงั้นแค่นี้ก่อนครับ